โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ จับวางเรียบร้อยว่าจะปลูกตรงไหนนะคะ อันนี้เป็นพุ่มธรรมดาก็จะปลูกตรงนี้สามต้นเลยนะคะ ไม่พอนะคะเนี่ย ตรงนั้น <laughs> ต้องปล่อยไปก่อนค่ะ แล้วก็สีเหลือง ปลูกตรงกลาง สีชมพูเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็คาวาโมโต้เอาไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เหลืองค่ะ ตรงนั้นยังว่างอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวค่อยหามา ใจเย็นๆนะคะ อันนั้นเป็นคาวาโมโต้นะคะ ต้นนี้ เนี่ยสีชมพูต้นนี้ก็คาวาโมโต้นะคะ ว่าง เดี๋ยวจะเอาคาวาโมโต้มาลง เดี๋ยวหาก่อนค่ะ นี่ค่ะ สามต้นจะลงตรงนี้นะคะ ที่เหลือนั่นมันเป็นกุหลาบเลื้อยอ่ะ ก็ไม่ยังยังไม่อยากปลูกกุหลาบเลื้อยก็เลยจะปลูกใส่กระถาง สองอันนะคะน่ะ ใส่กระถางไว้กุหลาบเลื้อย แล้วก็อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งจะปลูกตรงนี้ค่ะ เนี่ย ขุดเอากุหลาบที่ไม่แข็งแรงออกนะคะ ตอนแรกหนูปลูกกุหลาบเลื้อยสีขาวที่ซื้อมานั่นแหละค่ะ มันดูมันไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยแตกตา ก็เลยขุดออกนะคะ ขุดออกแล้วจะ เนี่ยโรยยาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเอาต้นนี้ลงที่มันเขียนว่า มันจะยุงสูงยาวขาวดีสี่เมตรเนี่ยแหละค่ะเนี่ย สีขาวเนี่ยค่ะ โคเรไอ ออสตินเนี่ยค่ะ จะเอาอันนี้ลงนะคะ เอาอันนี้ลงตรงนี้ นี่นะคะ ไปค่ะ ก็มาปลูกกันเลยนะคะ อันนี้ มาเอาอันนี้ก่อนเลยค่ะ คาวาโมโต้เนี่ย สี่พันห้าร้อย มีสิบยูด้วย อืม เบอร์เก้า นี่ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ย รากมัน ก็มีรากอยู่นะ แม่อยู่กับเขานะสวยงามนะคะ มาอยู่กับเราจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ ก็อธิษฐานให้รอดแล้วกัน นี่ค่ะ อ้าว หนูลืมไป หนูเอา เอ่อ เปลือกไข่มา เมื่อกี้เปลือกไข่ นี่ค่ะ เปลือกไข่ที่เรากินนี่แหละค่ะ หนูเก็บไว้ อืม ที่เรากินนี่แหละค่ะ หนูเก็บไว้ ตั้งลงไปนะคะ ให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะ โอ้มันต่ำไปค่ะ ต่ำไป เดี๋ยวเอาดินลงไปตรงนี้ เอาดินในนี้แหละ ต่ำไป หัวกุหลาบต้องโผล่พ้นดินขึ้นมานะคะ อืม น่าจะประมาณนี้ได้ นี่ค่ะ หันให้หันให้มันถูกทางนะคะ เนี่ย ลองตั้งดูก่อนเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต้นนี้เหมือนกันค่ะ หนูจะเอาเปลือกไข่ลง เปลือกไข่นี่มีประโยชน์นะคะ เขามีขายด้วย เปลือกไข่ เปลือกหอย แล้วก็เปลือกก้ามปู เขาจะบดไว้แล้วนะคะ เป็นมีแคลเซียมค่ะ อันนี้ก็เคาะมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ค่อยๆจับนะคะ เวลาปลูกหนูก็จะวางตั้งลงไปเลยเนี่ย อืม รากติดอยู่นะคะ รากสีขาวมีอยู่ นี่ค่ะ ไม่กล้าทำแรงค่ะ นี่ค่ะ ดินนี่เขาดินใหม่นะคะ เขาปลูกมาแล้วไม่เป็นไร ตั้งลงไปเลยนะคะ ป้ายเดวิดหนูไม่ได้เอาออกนะคะ ให้มันติดอยู่ในนี้แหละ เนี่ย จะตั้งลงแบบนี้นะคะ นี่ เอาไปติดรั้วหน่อยนึง นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตั้งลงแบบนี้ แล้วเราก็กวาดกวาดดินลงไปค่ะ แค่นั้นแหละ ตั้งไปก่อนนะคะ ป้ายนี้ดึงออกนะ ดึงไงอ่ะ เดี๋ยวค่อยดึงออกแล้ว แล้วอย่าสลับต้นกันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยดึงออก เอานี่ใส่นะคะ วางไว้ก่อน มาต้นต่อไป เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ แล้วดินแตกเลยนะคะ เพราะมันยังจับกันไม่เต็มที่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เบามือหน่อย ก็ระวังหน่อยนะคะ เนี่ยดึงออกมามันแตก ก็จะตั้งไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ ยกหัว กะโหลกขึ้นมาให้สูงหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ เอาพิงพิงไว้ เนี่ยค่ะ สูงแล้วไม่เป็นไร ดินเก่าก็เคาะลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เปลือกไข่ ดินมันร่วง นี่ค่ะ ปลูกแบบนี้แหละค่ะ หนูปลูกไม่ยากหรอก ก็เอาดินนี้ ลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ไม่ต้องขึ้นไปเหยียบหรือไม่ต้องกดอะไรมันแรงนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำเดี๋ยวมันก็ เขาเรียกอะไร อยู่ตัวของมันเองละค่ะ นี่ค่ะ นี่ แค่นี้พอ ให้มันตรงๆหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ปลูกกุหลาบประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วก็ น้ำมันลดนะคะ สายยางเตรียมไว้แล้ว ต้นอื่นก็ทำเหมือนกันแบบนี้ละค่ะ นะ ทำเหมือนกันแบบนี้ เนี่ยแค่นี้แหละเสร็จเรียบร้อยนะคะเนี่ย เรียบร้อยเราก็เขี่ยๆดินลงไปเลยนะคะดินในนี้แหละเนี่ยลงไปแบบนี้ หัวกะโหลกมันขึ้นมาสูงหน่อยนะ เนี่ยค่ะประมาณนี้แหละ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ โอ เค นี่ค่ะเรียบร้อยนะคะ คาวาโมโต้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเขี่ยๆดินลงไป ปลูกใส่กระถางเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็ลงดินเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้จะรดน้ำนะคะ ห้าหกทั้งหมดหกต้นค่ะดีงามทุกต้นนะคะ ดีงามทุกต้นก็ภาวนาขอให้รอดเท่านั้นละค่ะ อยู่กับเราจะรอดไหมแค่นั้นแหละ อันเนี้ยชอบมากเลยนะคะน่ารัก ยังไม่เห็นดอกตัวจริงนะแต่บอกว่าน่ารัก นานี่ว่าอิบาลานะคะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะทนนะคะ น่าจะทนกว่ากุหลาบปกติ พูดง่ายๆแฟนบอกว่าเป็นโอยาบุ้งอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่ของกุหลาบอ่ะคือเกิดก่อนเขาว่างั้นเถอะประมาณนี้ค่ะโคตรพ่อโคตรแม่ <laughs> น่าจะทน อ้าวปลูกบ่อยนะคะเนี่ยไม่ใช่ว่าปลูกบ่อยนะไอเดวิดเนี่ยปลูกเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ปลูกแต่อันนี้ยังไม่เคยปลูกนะคะ มาติดป้ายไว้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาไปตั้งไว้ตรงลานจอดรถนั่นแหละค่ะ นี่เรียบร้อย รดน้ำนะคะให้ชุ่มเลยค่ะ ยอดแดงๆงามๆเลย อ่าไป อันนี้ยอดอวบอันมากเลยอ่ะสวยหนึ่งสองสามห้าหกอันเลยอ่ะหกก้านอ่ะสวยงามเลยนะคะ เนี่ยหกก้านเลย อันนี้ต้นเก่า หกก้าน ดินที่เราเคาะออกมามันยังไม่ติดนะคะรากมันยังไม่เยอะมันก็เลยยังไม่ติด จับเบามันจับเบาให้ที่สุดแล้วกันนะคะไม่งั้นดินมันก็แตกแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันไม่ตายหรอก นะค่อยๆทำไประวัง ต้นนี้เรียบร้อยค่ะ อยู่มุมนี้นะคะรดน้ำเรียบร้อย จะรอดไหม บอกว่าต้นใหญ่สี่เมตร อ่า จะได้กี่เมตร โอเคค่ะ วันนี้ก็พาปลูกกุหลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้แหละ ทั้งหมดหกต้นงวดนี้ดีงาม จริงๆ ถ้าไม่ตายป่านนี้เต็มสวนแล้วนะคะ ตายค่ะ ซื้อกุหลาบ มีคนถามว่าซื้อกุหลาบทุกปีไหม ซื้อทุกปีค่ะ เพราะอะไรมันตายทุกปีค่ะ ซื้อมามันไม่ตายเลยนะคะ อาจจะตายช่วงเดือนห้า เดือนหก หรือบางทีก็หน้าร้อนบ้าง หน้าหนาวบ้าง ค่อยๆตายนะคะ หรือไม่บางต้นก็ ออกดอกให้ทีละดอกสองดอก แต่ไม่ตายอย่างเงี้ย ก็อยู่อย่างนั้นละแช่กันเป็นปีสองปีไม่โตสักที แบบนี้เยอะค่ะ แบบอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วตายเลยแห้งเหี่ยวเลยอ่ะ ไม่ค่อยมีนะคะ แต่มันจะเป็นแบบว่าประเภทที่ไม่โตนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วมุมนี้ ส่วนนี้นะคะ ปลูกกุหลาบทั้งลงดินและในกระถางค่ะ วันนี้นะคะ แนะนำน้องๆค่ะ โอเค มารอลุ้นกันค่ะ มาเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ต้นเก่าต้นแก่ก็กำลังงามเลยค่ะเนี่ย ยังไม่ได้ฉีดยานะคะ เนี่ยว่าจะฉีดยา ยังไม่ได้ฉีดยาเลย ใบดีงามค่ะ เพื่อนๆพี่ๆก็ฉีดยาได้เลยนะคะ ตัวเองยังไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย เดี๋ยวดูวันเนี้ย จริงๆก็อยากฉีดนะคะ นี่กิ่งกระโดงก็มาแล้ว นี่ค่ะ ข้างล่างนี่แหละค่ะเนี่ย ยาว สวยงามเลยค่ะ เนี่ย ออกดอกดกให้ทุกปีนะคะ ดอกไม่ใหญ่มากประมาณ เจ็ดถึงแปด เซน แต่ว่าเป็นพุ่มเป็นพวงค่ะ ไม่ใช่ว่าทีละดอกนะคะ พวงนึงเนี่ยเป็นสิบสิบดอกเลยค่ะ ต้นเนี้ยดีงามเลยค่ะ เนี่ยเดือนหน้าเนี่ยมาแน่เพี้ย แล้วก็เชื้อรานะคะ เชื้อราแป้ง เชื้อรา น้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยนะมาแน่ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ